เสียงเครื่องจักรแบบแย่มากเลยนะครับสำหรับ GEA 4541 นะครับ กำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่ง วันนี้ GEA นะครับพาขบวน ด่วน 84 เข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ ต้นทางตรังนะครับปลายทางกรุงเทพนะครับกำลังเข้าโค้ง ที่บ้านโป่งนะครับ วันนี้มีรถปรับอากาศนะครับ 4 คันนะครับทั้งหมด นี่นะครับ ด่วนที่ 84 นะครับต้นทางตรังไปทางกรุงเทพนะครับ ผ่าน เครื่องกั้นทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับ นี่เป็นบริเวณจุดตัดนะครับ หน้าโรงเรียนสารสิทธิ์